สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้เล่นเลเวล1นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Water Sort นะครับเรามาดูกันนะครับว่าเกมมันจะให้เราเล่นยังไงเขาบอกว่า ต้องการที่จะเอาน้ำให้มันเป็นสีเดียวกันทั้งหมดนะครับในตอนนี้เราย้ายให้น้ำสีน้ำเงินกับสีส้มไปผสมให้มันเหมือนกันนะครับในแต่ละแก้วโอเคเดี๋ยวเอาตรงกลางนะครับไปใส่หลอดด้านขวาแล้วก็หลอดด้านซ้ายใส่ตรงกลางโอเคแล้วไง1อันเสร็จ1อันต้องเสร็จ2อันนะครับโอเคครับโอเคตอนนี้เรามี5หลอดเดี๋ยวเราย้ายไป1หลอดก่อน เริ่มจากสีแดงนะครับแล้วก็มาที่สีน้ำเงินไล่ไปทีละสีนะครับตอนนี้เอาสีแดงไปใส่ด้านขวาให้หมดนะแล้วก็เอาหลอดนี้เป็นสีส้มนะครับ แล้วก็น้ำเงิน โอเคเราเล่นไปทีละขั้นตอนก็จะง่ายๆหน่อยนะครับ แล้วก็ด่านเลเวล3มันยังง่ายอยู่ตอนนี้เอาสีส้มใส่ตรงนี้ได้ไหมยังไม่ได้นะครับ
Okay.
เราเอาไปทีละสีนะครับ ตอนนี้เอาหลอดสีแดงใส่ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ด้วย นี้มาตรงนี้ครับโอเคเอาหลอดที่2ไปใส่สีแดง เอาตรงนี้มาสีน้ำเงินนะ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ เริ่มหลอดเริ่มจะเยอะแล้วนะครับแล้วก็สีเยอะมากขึ้นเรื่อยๆแผนของผมก็คือว่าถ้าหลอดไหนข้างบนถ้าสีไหนมีเยอะก็จะเทสีนั้นมารวมกันก่อนนะอย่างนี้ ก็สีน้ำเงินก็มาแยกใหม่ แยกหลอดใหม่เลยนะครับนี่คือสีน้ำเงิน แล้วก็ ในส่วนนี้เอาสีแดงมาปนกันตรงนี้ก่อน ก็เอาสีเขียว แยกกับสีส้มแล้วเอาสีส้มไปใส่สีส้ม สีเขียวก็มาใส่สีเขียวนะครับสีเขียวเสร็จเรียบร้อยในหลอดที่ว่างเปล่ามานี้เอาสีแดงเข้าไปผสมนะ โอเคอันนี้มา แล้วก็เทแยกสีแต่ละส่วนไปเลยนะครับ โอเคที่เลเวล5เสร็จไปละ ก็ตรงนี้แยกมาเพราะว่ามันมี2สีเท่านั้น เอาสีแดงไปรวมกันก่อนนะ อันนี้เอาสีชมพูลงมาข้างล่างเลยดีกว่า สีแดงไปผสมกันเลยก็จะได้หลอดสีส้มมาละ โอเค นี่หลอดสีแดงนะครับ แล้วก็เทไปแต่ละสีไปเลย ขั้นตอนสำคัญก็คือว่าเราพยายามแยกสี แยกหลอดกันให้ชัดเจนก่อนอันดับแรกเพราะว่ามันมีหลอดเปล่ามานะครับ นี่โอเคสีส้มมีเยอะเอามาเทสีใหม่นะครับ โอเคแล้วก็ เราเทอุ้ยโหเราพลาด เราต้องเท อันนี้เทไม่ได้หรอก เทตรงนี้ได้ไหมไม่ได้แล้ว โอเค นี่เรามีสีน้ำเงินละ แล้วก็สีชมพูนะครับเอาหลอดข้างล่างเป็นสีชมพูไปก็ ตรงนี้เอาเป็นสีแดง สีแดงได้แล้วนะครับ แล้วก็สีชมพูอยู่ตรงนี้ ได้ละเอาสีเขียวใส่สีแดงใส่สีแดง แล้วก็แยกส่วนเลย โอเค เริ่มยากขึ้นแล้วนะครับ ในด่านที่เลเวล7โอเค ไปเลเวล8กัน เลเวล8เดี๋ยวเราเอาสีแยกสีส้มกับเหลืองชมพูแล้วกัน เราก็จะได้หลอด ที่ มีสีเดี่ยวๆ3หลอดละ แล้วก็สีอ๋อนี่มันสีส้มเหมือนกันนี่หว่า เพื่อนๆ งงไปละ โอเค อันนี้เป็นสีแดงไป โอเค แล้วตอนนี้ก็เริ่มแยกแล้วครับ งั้นเอาหลอดข้างล่างเป็นสีน้ำเงินอีกหลอดหนึ่งนะ โอเคแล้วแหละ อันนี้เป็นสีแดงกับสีชมพู เอาหลอดที่ว่างเป็นสีเขียว แล้วก็แยกส่วนผสมกันได้เลย โอเค เสร็จเรียบร้อย ไปที่เลเวล9กัน โอเค เดี๋ยวเราแยกให้สีน้ำเงินออกมาเดี่ยวๆก่อน แล้วก็ต้องแยกสีส้มเอานะ สีส้ม สีส้มแยกยากอยู่ ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเอาหลอดสีชมพูมาวาง ตรงนี้ก่อนได้ไหม ไม่ได้ เอามาทิ้งตรงนี้ก่อน เอาไม่ได้หรอ มันต้องมีสีใดสีนั้นนะ เอาสีเขียวมา ก็คือถ้าหลอดเปล่าสามารถเอาสีไหน ลงก็ได้ แต่ว่าถ้ามันมีสีเหลืองอยู่ในหลอดแล้วเราจะเทได้แค่สีเหลืองนะครับ โอเค ตรงนี้เอาสีเขียวลงได้ สีแดง อันนี้มีสีชมพูแล้วนะครับ เราแยกสีชมพูกัน สีส้มอยู่ตรงนี้ โอเค ตอนนี้เราแยกกันได้ละ นี่สีแดงมีเยอะจัด โอเค เรียบร้อย เริ่มจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ เอาสีน้ำเงินมาวางตรงนี้ก่อน แล้วก็ สีแดง ส่วนตรงนี้ โอ้มีทั้งสีน้ำเงินสีฟ้านะครับ พูดผิดไปเมื่อกี้ ตอนนี้มีสีเทาเพิ่มเข้ามาด้วย เอาสีเขียวไปรวมกันก่อน แล้วก็แยกสีน้ำเงิน แยกสีฟ้ามาลงสีฟ้าจะได้เสร็จ1อัน แล้วก็แยกสีน้ำเงินมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็สีเขียวเริ่มต้นใหม่นะ แล้วก็ตอนนี้ขาดสีชมพูที่ยังไม่มีหลอด เอาโอเค เดี๋ยวเทสีน้ำเงินตรงนี้เราจะได้สีชมพูละ โอเค เดี๋ยว ผิดพลาดนะผิดพลาด เอาไปรวมกับสี โอเค เราน่าจะเสร็จละ อันนี้เราก็แค่แยก ส่วนผสมของมัน เทไปตามเลย ตามสีของเราไปเลย เลเวล 10 แล้วนะครับ เลเวล 11 เริ่มจากสี เอาสีหลักเป็นสีส้มกับสีเทาแล้วกัน สีส้มมาอยู่ตรงนี้ โอเค สีส้มเราเสร็จละ สีเทา เอาสีเขียวมาเทกันตรงนี้ก่อน สีเขียวเทตรงนี้ เอาสีฟ้ามาลงตรงนี้ไม่ได้ สีฟ้ามาลงตรงนี้ก่อน เอาสีเขียวให้เสร็จก่อนนะ สีแดงไม่ได้แล้ว เวรกรรม โอเค เราได้สีชมพูก่อน ก็สีแดงมาลงตรงนี้ก่อน สีเขียวเสร็จไปละอีกหนึ่งอัน เอาสีแดง ตอนนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้าง สีฟ้า สีฟ้า ก็สีเขียวนะ โอเค เราเสร็จไป2อันละ ยัง เอาสีแดงเริ่มใหม่เลยนะครับ เราจะได้สีฟ้าด้วยอันหนึ่ง นี่ ตรงนี้อย่างนี้ แล้วก็เทอย่างนี้นะครับ จบไปด่านที่ 11 ด่านที่ 12 เริ่มจากสีเขียวแล้วกัน สีเขียวกับสีชมพู ก็น้ำเงินได้หลอดของตัวเองแล้ว เอาสีชมพูก็เสร็จไปละ โอเค เดี๋ยวเราได้หลอดสีส้ม แต่ว่าสีส้มยังไม่มี เอาสีแดงไปเทรวมกันก่อน โอเค เราได้หลอดสีแดงละ สีเขียวได้เหมือนกัน โอเค ตอนนี้แยกส่วนผสมได้เลย เสร็จไป ด่านที่ 12 เราแยกสีฟ้าก่อนเป็นอันดับแรกเพราะว่ามันเยอะ ก็สีแดงรองลงมา ส่วนเราต้องเอาสีฟ้าเข้าไปใส่ สีฟ้ากับสีแดง เอาสีเขียวก่อนตรงนี้ สีเขียวเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้จะเป็นปัญหาละ โอเค เอาสีเทามารวมกันก่อน ค่อยๆแก้เป็นเปราะๆไปแล้วกันเนาะ สีส้ม สีน้ำเงิน เอาสีส้มมาเทตรงนี้ สีน้ำเงินมาแล้ว ยังไม่เอา เอาสีน้ำเงินของอันที่2ตรงนี้ออกนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดปัญหา สีน้ำเงินไม่ได้ สี โอเค เดี๋ยวเราได้หลอดสีน้ำเงินละ เรียบร้อย หลอดสีเขียว เราได้หลอดสีเขียวละ ทริคง่ายๆในการดูหลอดนะครับ ให้ไปดูสีข้างล่างสุด ถ้าสีข้างล่างคือสีอะไร เช่น เอาอย่างนี้ ถ้าสีข้างล่างคือสีส้ม หรือว่าสีข้างล่างคือสีชมพูอย่างเงี้ย ตีไปว่ามันคือหลอดของสีชมพูไปเลยนะครับ หรือว่ามันมี2อันแล้วก็ดูว่าอันไหนที่ง่ายกว่า เราก็เลือกอันนั้นนะ โอเค เดี๋ยวเราได้หลอดสีส้มละ สีส้มไปเทให้มัน แล้วก็นี้ให้เทสี โอเค อย่างนี้นะ เล่นครั้งที่3แล้วนะครับ ในด่านเลเวล14 ตรงนี้ เอาเคลียร์สีแดงก่อนแล้วกัน อ่ะ สีแดงเหมือนเดิม เอาสีชมพูมาไว้ตรงนี้ เอาสีเขียวแล้วกัน สีเขียว สีเขียวได้ละ โอเค สีเขียวได้1หลอดละ สีฟ้า สีเขียวเรียบร้อยไป โอเค เราได้สีชมพูมาด้วย เราก็ได้หลอดสีน้ำเงินมาด้วย เอายังไม่ได้นะ เดี๋ยวเทสีเทาทิ้งไปก่อน อย่างนี้นะ โอเค เรานี้เททิ้งไป แล้วก็เอาสีแดงไปลงหลอดข้างล่าง ไอ้นี้เอาเป็นสีส้มแล้วกัน ติดปัญหาแล้ว ตอนนี้เทถ่ายเทก่อน ถ่ายเทก่อน โอเค เรียบร้อย สีส้มเราอยู่ตรงนี้ ด่านนี้เริ่มจะยากแล้วนะครับ ในด่านเลเวล14 โอ้ นี่ด่านเลเวล15 นะ เอาอย่างนี้ เอาสีส้มไปเทรวมกัน ตอนนี้เราจะได้สีเขียว มาครึ่งหนึ่ง แล้วก็เราได้สีแดงมาละ ไม่น่ามีปัญหาอะไรหน้าด่านเนี้ย ก็เทรวมกันไปตามลำดับของมัน โอเค เลเวล16 ละ เริ่มจากเอาสีส้มแยกกันก่อน สีส้มแยก เพราะว่ามันแยกง่าย เราแยกให้มันก่อนละกัน ส้มกับเขียว นี่เราได้สีส้มเรียบร้อย เทสีเทามาวางที่หลอดว่างเปล่าตรงนี้ แล้วก็เทสีเขียวลงไป แล้วก็จะได้หลอดว่างอีกอันนึง เพื่อเอาสีฟ้าออก สีเขียวจะได้เต็มนะ เอาสีน้ำเงินมาอยู่ตรงนี้ก่อน เทสี เทยังไม่ได้นะ สีแดงตัน สีส้มตัน น้ำเงินตัน อ้าว ตรงนี้พลาดเลย ตรงนี้ย้อนกลับ โอเค เราย้อนกลับได้อีก เราย้อนกลับได้อยู่นะ เรายังไม่เท เดี๋ยวเราเทสีอะไรดี ย้อนอีกครั้งหนึ่งได้ไหม โอเค เดี๋ยวเราย้อนอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราเทสีฟ้าอยู่ตรงนี้รวมกันก่อน ตรงนี้จะติดปัญหานิดๆ อ้อ เอาสีน้ำเงินมาหลอดเปล่าก่อนนะครับ แล้วก็เอาสีชมพูไปรวมกันก่อน สีแดงมาใส่ตรงนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวเราตันแล้วจะเล่นไม่ได้นะครับ สีน้ำเงินเราได้ละ 1 อัน สีแดง โอเค เราได้อีก1อันละ สีแดงมาเท เราได้หลอดว่างเปล่า1อันนะคะ เอาเป็นหลอดสีชมพูไป ก็สีแดงมารวมกัน เดี๋ยวนะ ก็เทา มาย้ายมาตรงนี้ให้หมด โอเค เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ในแต่ละด่านเราสามารถย้อนกลับได้5ครั้งนะครับ ถ้าเอาสีเทาไปไว้หลอดว่างเปล่าเราจะ ไม่มีอะไรให้เล่นนะ เดี๋ยวเราเอาหลอด สีเขียวมาเทก่อน แล้วก็เอาสีแดงจากตรงนี้ไปใส่ตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราลองเท น้ำนี้ทิ้งไป เทน้ำตรงนี้ทิ้งอีก ถ้าเอาสีเขียวมารวมกันตรงนี้ ถ้าสีแดง เอาสีเทาแล้วกัน วางตรงนั้นก่อน เดี๋ยวเราจะเล่นไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะเทอะไรไม่ได้สักอย่าง เดี๋ยว อยู่ๆเราก็ได้หลอดสีน้ำเงินละ เอาสีเทามาวางตรงนี้ หลอดสีฟ้าเราก็ได้แล้วด้วย เดี๋ยวก่อนนะ หลอดสีแดง เดี๋ยวเราเล่นสีแดงกัน ก็น้ำเงินเต็มละ ชมพูได้อีก1หลอด สีส้มวางตรงนี้ก่อน ก็มาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ได้สีเขียวอีก1หลอดนะครับ โอเค เริ่มเข้าใจ เริ่มง่ายขึ้น โอเคครับ ไปที่18เลย สีแดง ถ้าเราเทสีน้ำเงินมาวางตรงหลอดขาวจะไม่ได้นะ เราน่าจะต้องเทสีเขียวตรงหลอดขาว โอเค เดี๋ยวเราจะได้เล่นน้ำเงิน กัน ตรงนี้ เอาสีส้ม เดี๋ยวนะ โอเค สีส้ม เททิ้ง แล้วก็เทสีเขียว ตรงนี้ไปสีแดงจะได้1หลอดเต็มๆ โอเค สวยครับ เอาสีน้ำเงินสร้างหลอดใหม่ไปเลย แล้วก็ตามสเต็ป ไปที่ด่านเลเวล19แล้ว เทสีเทาก่อน 1อัน โอเค เดี๋ยวเราเทสีเทาแล้วก็ไปเล่น สีส้มกัน เอาสีแดงมาไว้ตรงนี้ก่อน ก็เทสีส้ม แล้วก็ตันละเพื่อนๆ ก็ยังครับ ยังมีสีเทาให้ใส่อยู่นะ เทสีฟ้าลง โอเค เราได้หลอดว่างละ แล้วก็ไปเริ่มที่สี ฟ้ากัน มันจะได้มีสีเขียว ให้เล่นอยู่นะ นี่อย่างนี้ แล้วก็ เอาสีฟ้าให้เสร็จ สีเขียวด้วย สีน้ำเงินเสร็จละ อันนี้เป็นหลอดใหม่ สีชมพูวางตรงนี้ไป ก็ ไล่เทลงไปเลย เสร็จ ด่านที่ 20 แล้วนะ ด่านที่ 20 เริ่มจากสีชมพู ถ้าเริ่มจากสีชมพูเราจะได้ 3 ชิ้น เอาสีเขียวกับชมพูนะครับ หลอดใหม่ที่เราจะสร้าง โอเค ก็ถ่ายเทเอาสีชมพูก่อน ตรงนี้จะได้หลอดสีส้มมาละ อุ้ย เทไปเฉยเลย สีฟ้า สีแดง สีชมพู สีส้ม โอเค สวยอยู่นะ ตอนนี้เอาตรงนี้ไปเทแล้วก็เพิ่มสีแดง สีแดงยังไม่มีหลอดเลยนะตอนนี้ หลอดเราใช้เปลืองละ โอเค เดี๋ยวเราเอาสีแดง เอาหลอดตรงนี้เป็นที่ตั้งของสีเทา โอเค เอาสีแดง นี่ได้2หลอดมาในเวลาพร้อมกัน โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ในเกมที่ชื่อว่า โอเคครับ ผมรู้ชื่อละ มันชื่อเกม Water Sort Puzzle นะครับ เป็นเกมที่ดังอยู่นะ คนเล่นกันหลายหลายล้านเลย มีคนโหลดใน Play Store ตั้ง 50 ล้านเลยนะครับ มันเล่นง่ายๆอยู่นะครับ เล่นง่ายๆแบบ มันสามารถย้อนกลับไปได้ 5 ครั้ง หรือว่าจะรีเซ็ตใหม่ก็ได้ เล่นได้กี่ครั้งก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเล่น ก็เพื่อนๆคนไหนที่ชอบเกมแนวปริศนาก็สามารถโหลดกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างใต้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชม ขอบคุณครับ